สวัสดีค่ะ วิชาสังคมศึกษาชั้นป .ห้า วันนี้เราจะเรียนเรื่องธนาคารกัน ธนาคารก็คือหน่วยงานนะคะที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการเงิน ก็จะเป็นฝากถอนกู้ยืม แลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศ หรือว่าบัตรเครดิตนั่นเองค่ะ มาดูว่าประเทศประเภทของธนาคารมีอะไรบ้าง ธนาคารมีสองประเภท ธนาคารแรกเราเรียกว่าประเภทแรกเราเรียกว่าธนาคารพาณิชย์ ไม่ใช่ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ เป็นประเภทของธนาคารประเภทที่หนึ่งชื่อว่าธนาคารพาณิชย์ ส่วนประเภทที่สองเป็นธนาคารที่มีวัตถุประสงค์พิเศษ ก็คือเป็นธนาคารที่จัดตั้งขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์นั้นๆ แต่ถ้าเป็นธนาคารพาณิชย์เนี่ยก็จะเป็นธนาคารที่ทำหน้าที่ธุรกรรมทางการเงินทั่วๆไป ก็จะมีฝากถอน มี กู้ยืมอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าบัตรเครดิต หรือว่าติดต่อธุรกรรมทางการเงินอื่นๆ เป็นธนาคารทั่วไปอ่ะมาดูธนาคาร พาณิชย์กันก่อน อย่างที่บอกไปธนาคารพาณิชย์เป็นธนาคารที่ทำธุรกรรมเกี่ยวกับการเงิน ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นฝากถอนกู้ยืมนะคะ รวมถึงมีพวกการโอนเงิน การชำระค่าบริการต่างๆ ค่าน้ำค่าไฟ ค่าอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยก็สามารถใช้บริการของธนาคารได้ การแลกเปลี่ยนเงินตรา สกุลเงินต่างๆ เช่นเราอยากเปลี่ยนเงินจากสกุลบาทของไทย เงินบาทของไทยเปลี่ยนเป็นเงินสกุลอื่น เป็นของประเทศลาว ประเทศ กัมพูชา ประเทศอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถไปแลกเปลี่ยนที่ธนาคารได้ รวมถึงธนาคารนะคะ ยังมีให้บริการเรื่องของตู้เซฟ หรือว่าตู้นิรภัยสำหรับผู้ที่มี ความประสงค์ที่จะ เก็บโฉนดที่ดินหรือว่า ทรัพย์สินที่มีมูลค่ามากๆอะค่ะ ถ้าเก็บไว้ที่บ้านไม่ปลอดภัยก็สามารถมาเช่าตู้เซฟหรือว่าตู้นิรภัยที่ธนาคารได้ เช่นทองคำ อัญมณีต่างๆ ที่ดินต่างๆ หรือทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะคะ ก็สามารถใช้บริการของธนาคารได้เหมือนกัน แต่โดยพื้นฐานแล้วนะคะ นักเรียนนะจะให้บริการในส่วนของการฝากถอนเป็นหลัก แล้วก็การกู้ยืมนั่นเอง มาดูตัวอย่างธนาคารค่ะ ธนาคารแรก ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารไทยพาณิชย์เป็นธนาคารแรกของ ประเทศไทย ในในอดีตเราเรียกว่าสยามนะคะ แล้วก็ตอนหลัง ก็มีการจัดตั้งธนาคารแรกขึ้นมาก็คือธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงเทพ กรุงศรีอยุธยาอ่ะเหล่านี้เราเคยเห็นทั่วทั่วไปอยู่แล้ว นอกนั้นก็จะมีธนาคารอื่นๆอีกนะคะ สอง ธนาคารที่มีวัตถุประสงค์เฉพาะ ในการทำธุรกรรมนั้นๆนะคะ เช่น ธนาคารออมสิน สีชมพู ธนาคารออมสินจะเป็นแหล่งกู้เงินของรัฐบาล เป็นแหล่งกู้ยืมเงินภายในประเทศของรัฐบาล ถัดมา ธอส เราอาจจะคุ้นเคยตัวย่อ แต่เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยชื่อเต็มของมัน ธอส หรือธนาคารอาคารสงเคราะห์ ชื่อบอกอยู่แล้ว อาคารสงเคราะห์ อาคารแสดงว่าต้องเกี่ยวกับ ที่พักที่อยู่ เพราะฉะนั้นนะคะ ธนาคารธอส มีหน้าที่ส่งเสริมในเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยของประชาชน หมายถึงว่าอาจจะให้มีสนับสนุนในเรื่องของการกู้ยืม ในการสร้างบ้านหรือว่าซื้อบ้านนั่นเอง ถัดมาธนาคารธกส อันนี้เราคุ้นเคยเป็นอย่างดีเลยสีน้ำเงิน ธกส นะคะ ย่อมาจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธนาคาร นี้ก็จะมีชื่อตายตัวเหมือนกัน ก็คือการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร นั่นหมายความว่าให้การสนับสนุนส่งเสริมเกษตรกร ผู้ที่ทำการเกษตรของประเทศนะคะ ถัดมาธนาคารอิสลาม ชื่อก็บอกตรงตัวเหมือนกัน แสดงว่าธนาคารนี้ผู้ที่ฝากธนาคารได้คือใคร ธนาคารอิสลาม แสดงว่าธนาคารนี้เป็นช่องทางการเงิน การเงิน การทำธุรกรรมของชาวมุสลิม ก็คือผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามนั่นเองนะคะ ลักษณะสัญลักษณ์เขาจะเป็นสีเขียวๆ แล้วก็มีดาว ถัดมาธนาคารธสน อันนี้เราจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ เป็นธนาคารเกี่ยวที่เกี่ยวข้องกับการส่งออกและนำเข้าในประเทศนะคะ ก็คือการส่งออกและนำเข้าสินค้า หรือว่าการลงทุนเพื่อพัฒนาประเทศนั่นเอง อันนี้เราน่าจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ ที่เราคุ้นน่าจะเป็นธนาคารอิสลาม แล้วก็ธนาคารธกส แล้วก็ธนาคารออมสิน ที่เราเห็นกันบ่อยๆ ทีนี้มาดูว่าการฝากถอนเงินทำได้ยังไง อ่าขั้นตอนการฝากถอนเงินขั้นแรกเตรียมบัตรประชาชน นะคะ ในการฝาก จะไม่ใช้ แต่ว่าในการถอนจะใช้บัตรประชาชนเพื่อยืนยันตัวตนของเรา ถัดมามันจะมีสลิปให้น้องเขียน หลังจากที่เราเขียนใบถอนเงินหรือว่าใบฝากเงินแล้วนะคะ เราก็ไปหยิบบัตรคิว แล้วก็รอคิวที่เก้าอี้ที่ธนาคารเขาจัดไว้ให้ หลังจากนั้นเนี่ยก็เมื่อถึงคิว ก็ไปติดต่อทำธุรกรรมทางการเงินกับเจ้าหน้าที่เลย นะคะ แล้วก็ก็จะได้สลิปมา แล้วก็ได้เงินมา หรือว่าถ้าเราฝากเขาก็จะให้สลิปเรามา เก็บสลิปนั้น ไว้เป็นหลักฐานทางการเงิน ทีนี้มาดูการกู้เงิน เราจะมาดูข้อเสียของการกู้ยืมเงินกัน การกู้ยืมเงินนะคะ ก็คือการที่เราไปยืมเงินจากอีกคนหนึ่ง มาเพื่อวัตถุวัตถุประสงค์อะไรก็ตามที่เอื้อประโยชน์ให้กับเรา โดยการกู้ยืมเงินมันจะมีเงินต้นกับเงินดอก เงินต้นก็คือเงินที่เรายืมไป สมมติว่าเรายืมไป หนึ่งพัน บาท หนึ่ง หนึ่งพัน บาทคือเงินต้น ทีนี้เวลาการยืมเงินเนี่ยมันจะมีดอกเบี้ยก็คือ ดอกเบี้ยเช่น ยืม หนึ่งพัน ต้องจ่ายดอกเบี้ย ห้า บาทอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะกลายเป็นว่าน้องมีหนี้ หนึ่งพัน กับอีก ห้า บาท หนึ่งพัน คือเงินต้น ห้า บาทคือดอกเบี้ย ดอกเบี้ยมันก็จะทบไปเรื่อยๆแต่ละปีหรือว่าแต่ละเดือนนะคะ โดยตามกฎหมายจะกำหนดว่าดอกเบี้ยไม่เกินร้อยละ สิบห้า บาทต่อปีหรือว่า หนึ่งจุดสองห้า ต่อเดือนนะคะ มาดูการกู้ยืมเงินมันจะมีสองแบบ ก็คือในระบบกับนอกระบบนั่นเอง ถ้าเป็นในระบบก็คือเราไปกู้ยืมเงินที่ถูกกฎหมายตามธนาคารหรือว่า สถานสถานที่ที่สามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้ แต่ถ้าเป็นนอกระบบเนี่ยก็คือเราไปยืมจากคนอื่นหรือว่าคนที่เขาปล่อยเงินกู้นอกระบบ ประมาณนี้นะคะ มาดูข้อดีข้อเสีย ข้อดีของการยืมเงินกู้ยืมเงินในระบบ ข้อดีก็คือน้องไปยืมแล้วน้องก็จะมีเงินใช้ตามวัตถุประสงค์ของตัวเอง แล้วก็สองคือน้องจะไม่โดนโกง เพราะว่าการกู้ยืมเงินในระบบเนี่ยมันจะเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดหมดเลย เพราะฉะนั้นน้องจะได้ความยุติธรรมในการกู้ยืมเงิน แล้วก็มีเงินเนี่ยเอาไปหมุนเวียนในการทำธุรกิจ แต่ข้อเสียก็คือการกู้ยืมเงินในระบบมันยืมยาก กู้ยืมยาก เพราะว่าต้องใช้หลักฐานหลายอย่าง ต้องรอดำเนินการนาน อาจจะมีความล่าช้าในการกู้ยืมเงิน หรือบางครั้งไปกู้แล้วอาจจะไม่ได้ เพราะว่ามีหลักฐานไม่เพียงพอ สอง ต้องมีคนค้ำ ก็คือคนค้ำประกันว่าถ้าเกิดว่าน้องไม่ชำระเงินตามที่กำหนดคนค้ำจะต้องรับผิดชอบแบบนี้ค่ะ แล้วก็อาจจะไม่ได้เงินตามที่ตัวเองต้องการก็ได้ เขาก็จะพิจารณาตามความเหมาะสม ตามหลักฐานที่เราให้ไป บางทีสมมติกู้ยืมล้านหนึ่งอาจจะไม่ได้ อาจจะได้แค่ห้าแสนอะไรอย่างเงี้ย อาจจะได้เงินไม่ตามที่เราอยากได้ แต่ถ้าเป็นกู้ยืมเงินนอกระบบล่ะ ข้อดีคือได้เงินเร็ว ไม่ต้องมีคนค้ำ กู้ปุ๊บได้เลย ไปยืมปุ๊บได้เลย แล้วก็มีเงินใช้หมุนเวียนได้อย่างรวดเร็ว เพราะน้องได้เงินมาเร็วไง แต่ว่าข้อเสียก็ข้อเสียนะคะ สไลด์นี้ผิดนะ ข้อเสียนะ ข้อเสียของการกู้ยืมเงินในระบบก็คือดอกเบี้ยสูงกว่ากฎหมายกำหนด จาก ห้า บาทอาจจะเป็น ยี่สิบ บาทอะไรอย่างเงี้ยน้องก็จะโดนเก็บดอกเบี้ย ทั้งต้นทั้งบอกทั้งดอกแล้วอ่ะ จะต้องจ่ายสูงกว่าการกู้ยืมเงินในระบบ และอาจถูกหลอกลวงได้จากผู้ที่น้องไปกู้เขามา นอกจากนั้นก็จะเกิดความเสียหายทางธุรกิจทางเศรษฐกิจอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการกู้ยืมเงินมันก็จะมีข้อดีข้อเสียของมัน แต่ถ้าจะให้แนะนำการกู้ยืมเงินที่ดีที่สุดคือการกู้ยืมเงินในระบบ แต่ถ้าไม่จำเป็นไม่ควรจะกู้เพราะสุดท้ายแล้วเราก็เป็นหนี้แล้วเราก็ต้องเสียดอกเบี้ย ไม่ว่าดอกเบี้ยจะสูงหรือน้อย หรือว่าจะเป็นไปตามกฎหมายกำหนด ก็เป็นเงินที่เราเสียเปล่าอยู่ดี อ่า สำหรับวันนี้มีแค่นี้จ้า